ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องเคียงใจจักรพรรดิ ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ด นางนอนไปนานเท่าไรก็สุดจะรู้ได้เพียงแต่รู้สึกว่าหลับเต็มอิ่มเหลือเกินครั้นลืมตาตื่นก็ยังเห็นเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่เดิมยามมองออกไป เห็นด้านนอกมืดสนิทจึงพอจะคาดเดาได้ว่าตนเองนอนไปนานเกือบสองชั่วยามก็รีบทะลึ่งตัวลุกตื่นแล้วหรือเพคะหม่อมหม่อมฉันนอนไปนานทีเดียวมี่อิงยกมือขึ้นลูบท้ายทอยแก้เก้อคราแรกออกจะเกรงใจเขาปานนั้นไม่ทราบว่าอย่างไรนอนไปนอนมากลับเพลินดีแท้ซุกหน้าอยู่บนตักฮ่องเต้เกือบสองชั่วยามนางคงเป็นพระสนมที่หน้าด้านน่าทนไร้ยางอายที่สุดแล้ว หิวหรือยังเราจะได้สั่งให้เขาตั้งสำรับ ยังเพคะหม่อมฉันอยากจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสียหน่อยเดินทางรอนแรมมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว นางค่อยๆขยับลุกอย่างประดักประเดิดกระเถิบตัวลงจากตั่งแล้วจึงยอบกาย ถวายบังคมเตรียมเผ่นหนีกลับกระโจมของตัวเองเรียกบ่าวของเจ้าเข้ามาปรนนิบัติในนี้เถอะ จะเดินกลับออกไปใหญ่ตอนนี้ค่ำแล้วอากาศด้านนอกหนาวเย็นยิ่งนัก มีมีเป็นไรเพคะหม่อมหม่อมหม่อมฉันอยากจะเดินยืดเส้นยืดสายเสียหน่อย เช่นนั้นเราไปเป็นเพื่อนเห็นเขากำลังวางตำราครานี้นางปั้นยิ้มไม่ออกเสียแล้วท่านเป็นฮ่องเต้หรือเป็นเงากันแน่เหตุใดถึงได้ตามติดชีวิตข้าขนาดนี้มีอิงได้แต่กรีดร้องในใจ ขณะที่รอยยิ้มแข็งทื่อแขวนอยู่บนหน้าหางตากระตุกไม่หยุดพระองค์รออยู่ในกระโจมเถิดเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะให้พวกเขายกน้ำอุ่นเข้ามาอาบน้ำเช็ดตัวสักหน่อยจะได้คลายความเมื่อยล้า แล้วจะได้เสวยข้าวกันดีไหมเพคะ นางลากแม่น้ำทั้งห้าสายมาถ้าเขายังไม่ยอมตกลงก็ได้แต่ผูกคอแขวนสถานเดียวเช่นนั้นก็ดี รีบกินจะได้รีบนอนวันนี้เจ้ายังติดหนี้เราอยู่รอยยิ้มของชายหนุ่มสว่างไสวจนหญิงสาวแสบตาขณะที่ตัวนางรอยยิ้มแม้แต่นิดเดียวยังเข็นไม่ออกอ้าวยังไม่ไปอีกหรือ หรือจะอยู่อาบน้ำพร้อมเราเขายกมือขึ้นเคาะหน้าผากมนเล่นเอาสติที่ตกหล่นของนางกลับคืนมา ปะปะไปเพคะ ไปแล้ว พระองค์โปรดรอสักครู่นะเพคะ หม่อมฉันจะเรียกบ่าวรับใช้เข้ามารับใช้ เอ่ยจบ นางก็รีบเผ่นออกนอกกระโจมอย่างรวดเร็ว ราวกับฝ่าเท้าชโลมน้ำมัน ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะเบื้องหลัง เพิ่งจะย่างก้าวออกจากกระโจม ร่างสูงสองร่างที่คุ้นเคย ก็บังเอิญเปิดผ้าออกจากกระโจมหลักพอดี มีอิงรีบปั้นหน้ายิ้มหวานพลางเร่งเท้า เข้าไปหาอีกฝ่าย เพิ่งประชุมเสร็จหรือเจ้าคะ พระสนม คุณชายวสันต์คล้ายจะผงะไปครู่ ก่อนจะหันมองซ้าย มองขวา สาวงามมองตามท่าทางเลิ่กลั่กของเขา แล้วขมวดคิ้วถาม มิทราบว่าท่านรองอัครเสนาบดีกำลังมองหาผู้ใดกัน กำลังมองหาเจ้าของ เจ้าของอะไร ครานี้นางยิ่งย่นหัวคิ้วหนักขึ้น ไม่เข้าใจสักนิดว่าชายหนุ่มตรงหน้าเอ่ยสิ่งใดกันแน่ เออ คิดว่าคงไม่มีแล้ว ไม่ทราบว่าพระสนมมีธุระใดหรือไม่ เห็นหญิงสาวตั้งหน้าตั้งตาเดินเข้ามาคุยด้วย ย่อมหมายความว่านางคงมีเรื่องอยากจะปรึกษา ฉะนั้นข้าหลี่หยางกวงกำลังจะเปิดปาก พลันถูกสตรีตรงหน้า เอ่ยขัดเสียก่อน เชิญท่านทั้งสอง มีอิง ยิ้มจนตาหยี ให้ผู้ชายร่างยักษ์ที่ตีหน้าซื่อกำลังจะถอยหนี ความจริงนางไม่ได้มีธุระกับบุรุษศิลาผู้นี้หรอก เพียงแค่หนีบเขาไปด้วย เอาไว้แหย่เล่นก็เท่านั้น นางก้าวเดินนำ ขณะที่ชายหนุ่มทั้งสองก้าวตาม ไม่ทราบว่าปัญหาเขื่อนทางใต้นั้น แก้ไขเสร็จแล้วหรือยังเจ้าคะ น้ำเสียงเอื่อยๆของนางนั้นช่างขัดกับข้อความที่เอ่ยออกมาอย่างตรงประเด็นเสียจริง รองอัครเสนาบดีถึงกับสะดุ้งในอก พร้อมร้องคร่ำครวญอยู่ในใจ ฝ่าบาท ท่านอุตส่าห์ตั้งใจเลือกทั้งที เหตุใดไม่เลือกสตรีที่ฉลาดน้อยกว่านี้สักหน่อย ไม่รู้หรือว่าอีกหน่อย นางจะกลายเป็นแม่เสือร้ายเพียงไร บุรุษหน้าตาเฉยเมยผู้นั้น ถึงกับเลิกคิ้ว ที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดว่าจะมีสตรีใดที่ใส่ใจเรื่องการเมืองเช่นนี้ ทั้งยังฉลาดเฉลียว มีไหวพริบเกินชาย อ้อ อ้อ ตัวข้าน้อย เพิ่งไปถึงได้เพียงครึ่งทาง ก็ได้รับจดหมายแจ้งว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด เขาพยายามหัวเราะแห้งๆ กลบเกลื่อน อ๋อ การตรวจรอยร้าวเขื่อน นี่สามารถผิดพลาดได้ด้วยหรือ ข้าได้เปิดหูเปิดตาก็คราวนี้ มีอิงพยักหน้าน้อยๆ ขณะที่ยามนี้ คุณชายไปถึงกับเหงื่อตก ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นและพื้นที่กองสุมไปด้วยหิมะ ไปครึ่งทางแล้วแต่สามารถเร่งรีบมาถึงชายแดนตะวันตกได้นับว่าท่านช่างเห็นแก่บ้านเมืองเดินทางมาทางใต้ขึ้นมาทางนี้คงต้องควบม้าทั้งวันทั้งคืนเป็นแน่แท้จึงจะมาทันขบวนทัพเสริม หญิงสาวเลิกคิ้วเชิงถามอีกฝ่ายได้แต่กระแอมกลบเกลื่อน ถูกถูกถูกของพระสนมตัวข้าเองก็เพิ่งจะมาถึงได้ประมาณสิบกว่าวันอ๋อแล้วท่านเอาเวลาใดมาวางค่ายกลเล่าหรือว่ารองอัครเสนาบดีไป มียานทิพย์ อ่าเหตุใดสามีภรรยาคู่นี้ถึงได้น่ากลัวเหมือนกันยามนี้แม้แต่ฝืนยิ้มคุณชายวสันต์ก็เค้นไม่ออกเสียแล้วต้องหันไปกระทุ้งเจ้าบื้อข้างๆให้เอ่ยช่วยเขาบ้างเป็นรองแม่ทัพเว่ยที่ส่งแผนที่ไปให้เขาล่วงหน้ารองแม่ทัพหลีเอ่ยเสียงเรียบแต่ในตาคมดุกลับจ้องมองสตรีตรงหน้าอย่างเปิดเผยในชีวิตของเขาได้รู้จักพูดคุยกับสตรีไม่มากนัก หากไม่นับหญิงคณิกาแล้วยิ่งนับว่าน้อยลงไปใหญ่ แต่สตรีพวกนั้นที่เขารู้จักกลับโง่เง่าไม่มีความคิดทั้งยังอ่อนแอเหลือจะกล่าวให้ความรู้สึกน่ารำคาญจนไม่อยากเข้าใกล้ผ่านมาทั้งชีวิตเขาก็เพิ่งจะเจอสตรีที่ฉลาดเก่งกาจเช่นคนตรงหน้ามีอิงพยักหน้ายอมรับ ข้าเองก็สนใจเรื่องค่ายกลยิ่งนัก วันหลังคงต้องรบกวนคุณชายแล้วย่อมได้ย่อมได้หากพระสนมสงสัยสิ่งใด ย่อมเอ่ยถามได้ข้าดูแผนที่บนเทือกเขาคร่าวๆแล้วป่ารกชัดเช่นนั้นมิทราบว่าคุณชายใช้ค่ายกล กักขังหรือค่ายกลพรางตา อืมข้าใช้ค่ายกล พรางตาต้องการสังหารทหารของศัตรูให้สิ้นเพื่อลดทอนกำลังคนมากกว่าจะจับเป็นเชลยเช่นนี้คงต้องเลือกวันและเวลาลงมือใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วพวกศัตรูได้ใช้วิธีการรบแบบกองโจรแฝงตัวอยู่ในป่าดังนั้นเพียงรอฤกษ์งามยามดีและเวลาที่หมอกลงจัดก็สามารถเปิดใช้งานค่ายกล ที่วางไว้ได้เลยเช่นนั้นคงต้องเลือกบริเวณริมแม่น้ำที่พวกเขาอาศัยอยู่ไม่ผิดจากที่พระสนมกล่าวยิ่งใกล้น้ำหมอกก็ยิ่งหนาแน่นกว่าปกติและบริเวณอื่นทำได้ง่ายต่อการลงมือ ผู้ที่ลงมือ คงจะเป็นแม่ทัพหลีกระมังนางหันไปถามคนที่เอาแต่เงียบ จู่ๆถูกเอ่ยถึงก็ทำเอาคนร่างใหญ่จิตใจกล้าแข็งถึงกับสะดุ้งตกใจเขาเพียงกำลังวิเคราะห์ตามหญิงสาวตรงหน้าสติจึงหลุดลอยไปชั่วขณะท่านถามว่ากระไรนะ อ๋อ ข้าถามท่านว่าสตรีนอกด่านนี้หน้าตาคมคายงดงามยิ่งนัก ท่านเห็นด้วยหรือไม่ ไม่คิดว่าท่านจะพยักหน้าตอบรับ เห็นด้วยกับข้า ท่าน ครานี้คนโดนแย่ใบหน้าเขียวคล้ำ ครึ่งหนึ่งม่วง ครึ่งหนึ่งแดง จนเพื่อนสนิทที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ยังพานหัวเราะ น้อยนักที่ใครจะสามารถทำให้เจ้าศิลาก้อนนี้ รู้สึกรู้สาได้ นับว่าพระสนมมีฝีมือเหนือคนธรรมดาจริงๆ ยามเห็นท่านรองแม่ทัพ มีสีหน้าคล้ายกินยาขม มีอิงจึงแย้มยิ้มอารมณ์ดี เอ่ยขอตัว เมื่อถึงหน้ากระโจม เดินผิวปากจากไปอย่างเสียกิริยา ทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะของคุณชายไป และใบหน้าทะมึงทึงของคุณชายหลี เฉลียวฉลาดถึงเพียงนี้ หากวันใดฮ่องเต้ แต่งตั้งนางขึ้นเป็นฮองเฮา ยามนั้นสตรีในวังหลัง คงไม่มีผู้ใดกล้าแผลงฤทธิ์ แม้ใบหน้างดงามจะยังคงแขวนไว้ด้วยรอยยิ้ม แต่ในสมองน้อยๆ กำลังทำงานอย่างหนัก เรื่องนี้แปลกพิกล เหลือจะกล่าว เพียงแต่มีจุดไหนที่ไม่เข้าเขา นางเองยังคิดไม่ออก ได้แต่ปล่อยให้เชียนสุย ช่วยปรนนิบัติอาบน้ำขัดตัวให้ โดนนางกำนันคนสนิทจับยัด สวมชุด หวีผมเกล้าผมทรงง่ายๆ และแต่งหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นางแทบจะไม่รับรู้ถึงกระบวนการทั้งหมด จนได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยทัก เสร็จแล้วเจ้าค่ะ ท่านกำลังคิดสิ่งใดอยู่หรือ เจียเจีย ข้ารู้สึกว่าศึกครานี้แปลกยิ่งนัก แต่คิดเท่าไรก็คิดไม่ค่อยออก ว่ามีสิ่งใดผิดปกติ เจียเจียส่งจดหมายไปถามข่าวคราวเมืองหลวง กับท่านยายให้ข้าได้หรือไม่ เชียนสุย เพียงส่ายหน้าขณะยกมือขึ้นกุมแก้มเนียน ที่เย็นเฉียบอย่างเอ็นดู เมยเมยของนางมักจะห่วงกังวลไปเสียทุกเรื่อง แต่คนฉลาด มักจะเป็นเช่นนี้เสมอ ได้สิ แล้วเจียเจียจะส่งจดหมายถึงท่านแม่ทัพให้ด้วย รักเจียเจียที่สุด นางเผลอเข้ากอดเอว ขณะอีกฝ่ายตีหน้านิ่ง แต่สองแขนโอบกระชับร่างเล็กอย่างรักใคร่ ยามไม่ต้องอยู่ในวังหลวง มีอิงจึงสามารถแสดงกิริยาออดอ้อน คนตรงหน้าได้ คืนนี้ท่านก็พักผ่อนเถอะ ไม่ต้องรอข้า อ๋อ ได้ยินอีกฝ่ายตอบรับด้วยน้ำเสียงเปื้อนยิ้ม มีอิงจึงรีบสะบัดหน้าหนีออกไปจากกระโจม ยามนางกลับมาถึงกระโจมหลัก ก็เห็นฮ่องเต้ นั่งรอพร้อมกับสำรับอาหารบนโต๊ะ ที่มีเพียงไม่กี่อย่าง แต่กลับส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ยั่วน้ำลายเหลือเกิน สาวงามรีบเดินยิ้มเข้าไปนั่งลงข้างกาย ของเขา พลางตักข้าวส่งให้ กินแบบนี้ค่อยรู้สึกเป็นคนปกติธรรมดาเหมือนครอบครัวทั่วไปสักหน่อย วันนี้ฝ่าบาทต้องเสวยเยอะๆนะเพคะ นางยิ้มจนตาหยีขณะที่อีกฝ่ายได้แต่ทอดมองอย่างเอ็นดูปล่อยให้นางเป็นคนปรนนิบัติตักนู่นนี่ให้เขาไม่หยุดชายหนุ่มยอมกินทุกสิ่งที่นางยื่นให้และเปลี่ยนไปป้อนนางบ้างเป็นบางครั้งเขาชอบเวลาเช่นนี้เหลือเกินรู้สึกมีความสุขทุกครั้งยามนางปฏิบัติกับเขาราวกับสามีภรรยาสามัญกินอิ่มแล้วนางก็ล้างมือให้เขาเช่นเดิมจากนั้นจึงปีนขึ้นตั่งมานั่งอ่านตำราพิชัยสงครามข้างๆในชีวิตนี้เขาไม่เคยนึกฝันเลยว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้นั่งศึกษาตำราพิชัยสงครามร่วมกับภรรยาอันเป็นที่รักนานๆนางจะเอ่ยถามเขาสักทีซึ่งชายหนุ่มไม่เกียจคร้านเลยที่จะอธิบายให้นางฟังจวบจนเมื่อเห็นว่าดึกแล้วจึงอุ้มร่างบางไปยังเตียงนอนเหตุใดเมื่อหัวค่ำจึงกลับมาช้านัก เขาก้มลงถาม พลางเขี่ยปอยผมที่ระแก้มเนียน เผอิญพบท่านรองอัครเสนาบดีไป กับรองแม่ทัพลีจึงหยุดเสวนากันครู่ใหญ่เพคะ อะ ยังเอ่ยไม่ทันจบก็ถูกเขากัดหัวไหล่ฝ่าบาทนางร้องประท้วงไม่เข้าใจว่าจู่ๆคนผู้นี้เกิดอารมณ์แปรปรวนใดขึ้นมาอีกกำลังจะกลิ้งตัวหนีกลับถูกเขาตรึงร่างไว้พร้อมกับดึงถึงเสื้อผ้าของนางออกกริ้วเรื่องใดกันเพคะ เพราะเห็นช่วงนี้เขาใจดีกับนางมากขึ้นจึงไม่กล้าเอ่ยปากถามยังจะถามอีกเขากดเสียงต่ำราวกับกำลังควบคุมอารมณ์ใบหน้าซุกไซดอมดมแก้มเนียนด้วยแรงอารมณ์เราเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าไม่ให้ยิ้มให้ผู้อื่นมหม่อมฉันอะคราวนี้นางร้องไม่ได้สับทันทีเมื่อเขาขบเม้มดอกบัวตูมคู่งามทั้งดูดเลียจนนางเสียวซ่านเผลอแอนกายให้เขาเชยชิมมิมิได้ยิ้มเพคะ นางต้องใช้ความพยายามอย่างเหลือแสนกว่าจะเอ่ยได้จบประโยคยามที่มือปากของเขาพร้อมใจกันปรนเปรอให้ ห้ามมองด้วยเขายังขู่สำทับเสียงเข้มขณะเลื่อนมือลงเบื้องล่างยามนี้มีอิงได้แต่ครางเสียงหวานพยักหน้าทีรัวมะมิได้อาฟาบาทนางเรียกเขาเสียงหวานปนหอบต้องเอื้อมมือเล็กไปฉุดดึงข้อมือร้ายที่กำลังระรานตนอย่างไม่ปราณี ว่าอย่างไรเขาก้มหน้าถามขณะที่ลากเรียวลิ้นผ่านหน้าอกคู่งามไปยังหน้าท้องเรียบเนียน อืมแค่ปรึกษาเรื่องอะเรื่องวางค่ายกลหยงจื้อหยุดการกระทำเพียงครู่แล้วเงยหน้ามองหญิงสาวที่บัดนี้ใบหน้าแดงก่ำดวงตาคลอหยาดน้ำใส ริมฝีปากบวมเจอ ทั้งร่างสั่นระริกอย่างสุดจะทานทน แต่ก็ยังคงสามารถจ้องมองเขา ตอบด้วยดวงตาแน่นิ่ง ทว่าหยาดเยิ้มนัก วันหลังให้มาถามเรา เอ่ยจบ เขาก็ก้มลงชิมความหวานต่อ แต่แต่ครั้งนี้ปะเป็นฝีมืออะ คราวนี้หัวสมองของนางขาวโพลน ยามเขาปรนเปรอจนถึงที่สุด ได้แต่ปล่อยตัวให้ซึมซับความหวานที่เขามอบให้ พร้อมกับร่างกายที่เกร็งกระตุก สิ่งที่เขารู้ เราย่อมรู้ เอ่ยจบก็ช้อนตัวนางขึ้นวางบนกายแกร่ง เชยคางมน ให้รับจุมพิษ ลงทัณฑ์ ก่อนจะผละจาก พร้อมน้ำเสียงห้าว ที่กึ่งขู่ กึ่งปลอบ เอาสิ เจ้าสัญญาสิ่งใดไว้ ฟะฟาบาท นางก้มลงมองด้วยในตาฉ่ำปรือ ยามนี้รู้สึกอาย เกินจะกล่าว สัมผัสเราสิ เขาจับมือเล็ก มาวางบนหน้าอกแกร่ง ขณะที่อีกมือหนึ่ง เริ่มกอบกุม บั้นท้ายกลมกลึง ถูกรุกเร้าเช่นนี้ ทั้งยังสัมผัสถึงความแน่นตึงของกล้ามหน้าท้อง เล่นเอาสติของนางกระเจิดกระเจิงอีกครั้ง ต้องพยายามใช้สองมือ ลูบร่างกายของเขา เพื่อลดทอนความเสียวซ่าน ขณะถูกอีกฝ่าย กดศีรษะเล็กให้ซบลงบนหน้าอกแกร่ง นางได้ยินเสียงหัวใจของเขา เต้นเร็วขึ้นกว่าปกติ บ่งชัด ว่ายามนี้เขาก็ตื่นเต้นเพียงไร ให้รู้สึกอยากแกล้งเป็นนักหนา จึงส่งปลายลิ้นร้อนๆ ไปไหลชิม ซอกคอแกร่ง ลากลงมาถึงแผงหน้าอก เล่นเอาอีกฝ่ายครางเสียงต่ำๆ นางมารน้อย หยงจื้อ รู้สึกปวดหนึบไปทั่วร่าง หากยังถูกคนตัวเล็กทรมานเช่นนี้ เขาต้องเป็นฝ่ายทนไม่ไหว สองมือแกร่ง รีบยกร่างบางขึ้นคร่อม พลางกระแทกตัวเข้าหา อะ มีอิง สูดลมหายใจลึกยามรู้สึกว่า ถูกแกล้ง ต้องสะบัดค้อนอีกฝ่าย ยามถูกเขารุกล้ำ เร็วสิ ทำตามสัญญาสินางมารน้อยของเรา แม้อยากจะแกล้งไม่ใส่ใจ ทว่าอารมณ์หวามไหวที่ถูกจุด ทั้งความรัดรึงที่แสนทรมาน ก็บีบบังคับ ให้นางต้องยอมขยับร่างกาย อย่างน่าอาย ขณะที่เขาซุกซบใบหน้า ข่มเข้ากับซอกคอขาว ยามนางรู้สึกใกล้ถึงฝั่งฝันอีกครั้ง ร่างสูง เกี่ยวกระวัดกอดกายแน่น เชยคางขึ้นมารับจุมพิษ ก่อนจะกระซิบคำหวานด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทว่าหนักแน่น นางมารน้อย เรารักเจ้าเหลือเกิน เมื่ออารมณ์หวามไหวจนถึงที่สุด สมองของนางก็คลายพร่าเลือน จนไม่สามารถจับใจความได้ ทว่าคำบอกรักของเขากลับตราตรึงอย่างยากที่จะลืมเลือน จบตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ